สวัสดีนะครับ รถซ่อมเสร็จแล้วนะฮะ ก็ใช้เวลา ในการซ่อมประมาณร่วม 2 เดือนนะครับ หลังจากที่ล้มเสร็จ ก็เกิด สถานการณ์โควิด -19 นะครับ เนี่ยก็ ทำให้หลายๆบริษัทนะครับได้มีการเลิกจ้างพนักงานนะ ซึ่งผมเองนะครับก็เป็นหนึ่งใน ผู้โชคร้ายนะครับที่ บริษัทเลิกจ้างงานนะครับตอนนี้ก็กลายเป็นคนตกงานไปแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเริ่มต้นหางานใหม่นะฮะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็มาอัปเดต ในส่วนของอุบัติเหตุนะครับ เพิ่มเติม ส่วนเรื่องของคนนะครับว่ามีบาดแผลตรงไหนยังไง ก็ทั้งตัวนะครับก็เดี๋ยวจะ ลองดูซิว่าเห็นหรือเปล่านี่ ตรงแขนนะ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ